สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเนาะ มื้อนี้กะมาพบพ้อกับช่องสาวจินดาบ่าวสะหวันคือเก่า มาเบิ่งกันว่าอ้ายเฮาเฮ็ดหยังอยู่ในครัว เข้ามากะเฮ็ดหยังนะ
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังล่ะนะ
สิอ่อมขี้เหล็ก
ใส่หยังแหน่
ข้าวเบือ
มีหยังอยู่บัดนี้
เกลือ แป้งนัว
มันหยังมันเขียวๆนะ
โอ้ ขี้เหล็กได้นี่เขียวๆนะ
ฝีมือ
ใส่น้ำยานางพร้อม
ใส่น้ำยานางลงไป คนๆๆให้เข้ากัน นกตัวใดฮ้อง คนนี้กะพ่อครัวคือกัน เฮาเป็นคนจับกล้อง ทักทายดู อ้ายหลัก ขึ้นมา <laughs> หันหน้ามาดู เพิ่นอายนะ บ่กล้าฮอดปิ้นมา อายกล้องว่าซั่น อันนี้กะทหารคือกัน ใส่ปลาแดกลงไป
ผักหอมกับ
ผักหอมกับหยังอะ
ตีน แม่นตีนคนเด้ ตีนงัว
กระเทียมมันก็ใส่
ทรงสิแซ่บเนาะ
มันอันนั้นก่อน
หลังจากที่ปรุงอีหยังใส่อีหยังเบิดแล้วกะเอามาค้าง ต้มอีกให้มันสุก ต้มบ่หรืออีหยัง <laughs> มีภาคดู อ่อมขี้เหล็ก
หม้อกำลังฟดพี่น้อง กำลังอ่อม ต้องได้คนดุๆพี่น้อง เพื่อบ่ให้ข้าวเบือก้าม เดี๋ยวที่เราได้พี่น้องแบบนี้
คือสิแซ่บเนาะ
เครื่องต้ม
น้ำลายไหลย้อน
เรียบร้อยเรียบร้อยต้มแบบนี้
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงสีสันหน้าตา มาเด้อเบิดสุขุทุกคน ข้าวเที่ยงเนาะ มาเด้อเบิดสุขุทุกคนข้าวเที่ยง มันยังก็เอ้อหรือยังก็
กินกันยังดัก
พักกินเลย
มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
ปิ้งปลา
อ่อมขี้เหล็ก
นั่นหลัก
ก็จะมีไปกินนะสามคน
ลัดดาวันบ่กินหมอ
น้าหมอกมาก
ไม่หลัก
อะไร
ไหนมันเด็กกันลูกมัน
เป็นได้แล้วรสชาติ
แซ่บ
ฝีมือล้วน
กระเดียวฝีมือล้วน
แม่มันกิน
ๆบ่คิด
ลำเลยอ่ะ
ๆขาลำ อย่าละ
ดอก
ดาวประท่านแนะนำครับ เป็นไงนะ
แซ่บ
แซ่บเลยกินเบิดได้
เบิดอยู่
กินดาวก็แซ่บพี่น้อง
บ่เบิดสองถ้วยบ่หยาเลย
หลายคนจะถามว่าใครมานั่งกินข้าวนำบ่ อ้ายพี่น้อง
ไอ้คนที่เท่าไหร่
อ้ายผู้ที่สาม ผู้ทิศกับแม่ของน้องลาดาวันนั่นแหละ
ทิพเจ้าบ่
บ่
ให้พี่เจ้า
อ้าวก็เรียกว่าลาแล้วกับเจ้า
ขอสุกี้เลยจ้ะ
เออบ่แม่น หลงแล้ว
หลักพี่บ้า
โอ้ย
บ่
มาตำบักม่วง
อย่างแซ่บ
กินแบบสองถ้วยเลย
โยเฮ็ดเองกินเองเลยแซ่บติ
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
กินได้ก็ยังแซ่บเนาะ ไม่ว่าแซ่บเองเนาะ
เอาตู้ใส่ตู้ใส่ ประตูอิ่มเลย
ครบ
หึ หึ ห้างหยัง ตะวัน อันตะวัน
พอเลยบอก
คนเลิก
ปลาหมึกบ่
เจ้าของส่งตัวเองก็ลากว่า หน่วยเฮา
ลาให้แน่ต้องบอก
มาแล้ว
เบิดเลยสองถ้วยเนาะพอละถ้วย
อาการนะคะ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดมากระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮา สำหรับคลิปนี้ก็มื้อเพียงเท่านี้เนาะ สบายดี